มาเอากูไปสีเนี่ยนะหมองว่าสีมวนน่ะ กูบ่พอมา3 ปีเหรอ มาลุ่มซ้อมกูแน่นี่ สีกูคือหมูคือหมาเนี่ย สีกูให้มันตายแล้วก็บวชจูงกูกันน่ะ มันจะตีกันหาที่แตกที โอ้อย่าโยนนะคะอย่าโยนนะคะ อย่าโยนอย่าโยน นักเลงจริงตัวต่อตัวเลยครับ นี่ตรงกลางเลยตรงกลางเลยตัวต่อตัวเลย ตรงกลางเลยค่ะเดี๋ยวให้ตำรวจเป็นรองทำเป็นวงกลมให้ เอาไหมครับ ซื้อบัตร 2,000 เหรอครับ มาเลยตัวต่อตัวเลย คอยสิเป็นกรรมการให้ คอยสิเป็นข้อโศกให้แล้วว่างฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินเนี่ย ฝ่ายแดงยังไงฝ่ายแดงยังไงฝ่ายน้ำเงินยังไงยังไง ฝ่ายแดงแล้วฝ่ายแดง ฝ่ายแดงกำปั้นแล้วฝ่ายแดงกำปั้นฝ่ายน้ำเงินยังไงยังไง มาเอากูไปสีเนี่ยนะหมองว่าสีมวนน่ะ กูบ่พอมา3 ปีเหรอ มาลุ่มซ้อมกูแน่นี่ สีกูคือหมูคือหมาเนี่ย สีกูให้มันตายแล้วก็บวชจูงกูกันน่ะ มันจะตีกันหาที่แตกที โอ้ซุ่มมือนี่ แล้วบ่เหลียตนพอเหลียตนแม่ว่ะ ซื้อบัตรเข้ามาซ้ำกันกับหมู่พี่น้องเพิ่นกันเหลียตนกันพี่น้องผู้เบาไว้รุ่นบ้านเฮาเด้อฮักกันแพงกันเด้อ อย่าตีกันมันเก็บคำว่ามีแนวเฮ็ดเขาก็ถ้วยไปสี่พุ่น เนี่ยออกมาเลยยายออกมาเจ้าเป็นตัวเลือกนี่เนี่ยสวยที่สุดสวยมาก สวย สีแล้วให้มันตายแล้วก็บวชจูงแล้ว เนี่ย ว้าว สวยมากครับผมว้าว แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัดปัดปัด เอาออกมาแล้ว3 คนเอามาเลย โอ้ยผู้บ่าวบ้านเฮาฮักกันแพงกันเด้อ ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจดูรักษาความสงบซอยกันผู้บ่าวบ้านเฮาบ่เคยได้ยินจักเทียว่าย่ำมาแสดงบ่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันจักเทีย นะคะใจเย็นๆฮักกันแพงกันเนาะ เป็นจังไดน้องอายคือตีกันให้คนเตือน ไล่ฆ่ากันอยู่เว้นเว้นสิตีฆ่ากันเฮ็ดหยัง อย่าตีกันเด้ออายหมอลำหากลำอยู่ คันตีกัน มันสิเจ็บถ้าบ่มีแนวเหตุก็เอาแดนเซอร์ไปสี พุ่นตีอายจังมีแฮ โอเคครับ มา เอามาบัดที่นี่ เขามาว่าสิตีกันอยู่บ่ล่ะป๋า ตีก็ตีเลยเนาะ เตะบ่เดี๋ยวตีคนเรื่อง ค่าจัดงานอีก150,000เป็น300,000จับได้สองคนกับคนละ150,000ไปเลย โอเคบ่ครับผม ไม่พัชรีมันใจใจอยู่แล้วครับ ใจบ่ครับ ใจบ่ ไม่พัชรีมันใจ เอาเบียร์มากิน กินเบียร์มาเมาเราก็ไปลอดฉี่ผู้บ่าวเรื่องนกท่า เบิดละตี เอาเลยครับมาเลย เอาเลยครับใส่เลย ดูอยู่ครับใครเปิดก่อนคนนั้นเสีย150,000ครับผม ใส่เลยครับ ใส่เลยครับพี่ครับ <laughs> ใส่เลยครับผม เอาไงครับไม่ดูคอนเสิร์ตใช่ไหมครับจะลงครับ จะลงแล้วนะครับผม <laughs> ใจเย็นผู้เบาใจเย็นเย็น รักกันแพงกันคงช่วยอะไรไม่ได้ ป๋าดูเลยนะครับผมใครเปิดก่อนคนนั้น150,000ใครเปิดตามคนนั้นอีก150,000 300,000พอดีครับ หักกันแพ่งกันผู้เบา บนบ้านเฮาเด้นี่ ปลายฝนต้นหนาว อีพ่ออีแม่อยู่ด้านหน้าเวที ผู้เฒ่าก็มีเด็กน้อยก็มี มาเบิ่งความสนุกสนานการแสดงคอนเสิร์ตใหม่พัชรีในค่ำคืนนี้ก็ได้ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ลองอีก 2-3 ผลงานเพลงมันก็ให้คอยลงได้นี่ เสียดายเงินบัตรได้ซื้อบัตรเขามาตั้งหลายบาท แม่นบ่พี่น้อง สิมาเสียย้อนคนสองคนมันบ่ได้เด้ คนวันนี้เกือบ 7,000 นะคะในเนี้ย จะมาเสียเพราะคนกลุ่มเดียวไม่ได้นะผู้บ่าว หากเกิดเรื่องกันมาแล้วพ่อแม่บ่มีเงินเสียให้ขายให้ขายหน้า ลูกทรพี่บ่ แม่นแล้วบ่สร้างตะเลียงดีใจเนาะสร้างตะเลียงลำบากใจให้พ่อแม่ไว้ มาเที่ยวงานกับแทนที่สิมีตะเลียงดีๆ มวนๆเนาะยายครับ หากันแพงกันเนาะผู้บ่าวเนาะโอเคบ่คะ ฟังกันต่อไหม บ่ฟังสิร้องได้เนี่ย โอ้ย เดินทางมาจังไกลเว้ยส่วนสิมาหาพี่น้องป้องปายได้ ปวดดากว่าสันนั่งรถก็ได้ ห้องปวดหลังเนาะตุกติงหน่อย อาจารย์นักดนตรีก็มาตั้งกองตั้งแต่บ่าย 3บุญแม่ มาอ่อนแหละจังไหนจะมาตีกันใช่หรอก็บ่ได้เล่นมันก็โอ้ยมันก็เบิดสนุกเด้ อ้อข่อยกำลังขึ้นข่อยก็อยากม่วนเนี่ยข่อยไหลให้มุดเจ้าจนฮอดตี 1ก็ได้เด้ แต่คันเป็นแบบนี้ข่อยลงเด้อข่อยบ่เว้าหยังเด้ พอเจ้าหน้าที่นี่มาบอกให้ข่อยลงโอเคไหมคะ ในวันนี้ขอเสียงคนโสดหน่อย โสดก็ดีสี่ไผก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสี่คนบ่มีใจสี่จังไหนก็บ่มีแหง เหมือนซี่ตามหน้าที่มันเป็นหน้าที่ที่ต้องซี่ซี่ซี่ แต่ก็อยากสิบอกพี่น้องว่าซานาสิบ่มีซาดีซีอย่างเดียวโลดพี่น้อง เกิดได้ไงมากก็บ่เคยย่านหยังย่านอยู่แนวเดียว ย่านเดย่านตีว่าเอ่ยนี่เท่า คันบอกไปว่าเขา ขึ้นคานนานนม บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยย่านน้องนั้นมองแล้วเย้ย หนึ่งผลงานเพลงมอบให้พี่น้องสุบูสุคนค่ะ